น้อย หรือใช้แต่กำลังและเรี่ยวแรงเป็นหลัก จะเติบโตช้า และมักมีอุปสรรคปัญหาบ่อย และมักทนทำต่อได้ไม่ค่อยนาน ท่านผู้เกิดวันอาทิตย์มักจะแสดงความสามารถ ความโดดเด่นของตนเองออกมา ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในสิ่งที่ถนัด หรือความคิดที่หลักแหลม จึงมักจะเป็นที่ยอมรับและยกย่องของคนรอบข้าง ใครๆก็อยากเข้ามาเป็นพรรคพวกหรือร่วมงานด้วย งานที่ทำจึงเหมาะกับงานที่ตนเองเป็นผู้ตัดสินใจ หรือบัญชาให้ผู้อื่นทำเพื่อให้เหมาะสมกับบารมีของคนเกิดวันอาทิตย์ อาชีพการงานที่ทำควรมียศศักดิ์ เช่น รับราชการเป็นหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ หรือมีกิจการเป็นของตนเอง ก็จะยิ่งส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้น สอง คนเกิดวันจันทร์ พรสวรรค์แห่งเสน่ห์และการเข้าถึงหัวใจคน คนวันจันทร์มาพร้อมสัมผัสที่อ่อนโยน เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์ได้เป็นพิเศษ พรสวรรค์ของคุณคือ พลังแห่งความนุ่มนวลที่เปลี่ยนโลกได้ ใครอยู่ใกล้มักรู้สึกอบอุ่น และไว้ใจดียิ่งขึ้น ตามตำรากล่าวไว้ว่าจุติมาจากนครนาคราช เป็นผู้มีเสน่ห์นเมตตา ได้นามว่าธาตุใหม่ พรสวรรค์พิเศษในตัวท่านคือความเฉิดฉายของเสน่ห์ในทุกๆด้าน ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จะดูมีเสน่ห์ ดูน่ารักในสายตาของผู้พบเห็น คนเกิดวันนี้จึงมีโอกาสสูง ที่ชีวิตจะพบกับความสมบูรณ์พูนสุข มีคนเมตตาเอ็นดู และมักจะมีคนอุปถัมภ์และคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่โดยมากคนที่จะเข้ามามักจะช่วยเหลือด้วยความเสน่หามากกว่า ถ้าผู้เกิดวันจันทร์ส่วนมากจะมีพื้นฐานกำเนิดมาจากชาติตระกูลดี หรือมีชื่อเสียง แม้เกิดในชาติตระกูลที่ธรรมดา ก็มักจะนำพาตนเองไปอยู่อย่างระดับที่ดีได้ในที่สุด ไม่ว่าจะเกิดในตระกูลใด คนเกิดในวันนี้มักจะได้เรียนรู้วิธีในการสู้ชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก จึงไม่แปลกที่ท่านผู้เกิดวันจันทร์จะเป็นคนมานะขยัน และกล้า